สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม หนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ คลิปนี้หนุ่มเสก เอาสมุนไพรน้ำนมราชสีห์ครับมาฝากคุณแม่หลังคลอดนะครับ ช่วยในการเพิ่มน้ำนม ขับน้ำคาวปลา กระชับหน้าอกกระชับสัดส่วนแล้วครับ และก็ยังช่วยในการบำรุงกำลังครับ นี่แหละครับ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ วิธีการทำให้เพื่อนๆเตรียมน้ำลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ 1 กำมือครับ 1 กำมือ ก็น้ำท่วมตัวยานะครับเพื่อนๆครับ ให้น้ำท่วมตัวยา แบบนี้นะครับ นี่คือน้ำต้มน้ำนมราชสีห์ที่ไปช่วยในการเพิ่มน้ำนม คุณแม่หลังคลอดแล้วครับ นี่ได้จมแบบนี้แล้วครับ ให้ตั้งไว้ 15 นาทีนะครับ พอเดือดแล้วนะครับ พอเดือดแล้ว ก็ให้เพื่อนๆครับหรี่ไฟสักนิดนะครับ หรี่ไฟสักนิด ก็ตั้งไฟลาวนะครับ สัก 5 นาที จากนั้นก็ปิดนะครับ ให้น้ำอุ่นนะครับ ปิดแก๊ส ตั้งให้น้ำต้ม น้ำนมราชสีห์นะครับ น้ำนมราชสีห์อุ่นนะครับ แล่มาแล่ครับ มาแล่วิธีการกินการใช้ลาว นี่น้ำนมราชสีห์นะครับ ที่หนุ่มเสกต้มไว้แล้ว น้ำจะสีแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ น้ำจะสีแบบนี้ วิธีการกินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กินหนึ่งแก้วนะครับ เช้าเที่ยงเย็นนะครับ เช้าเที่ยงเย็น ต้มครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ ต้มครั้งหนึ่ง กินได้ 1 วัน ก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสกเอามาฝากเพื่อนๆ สมุนไพร น้ำนมราชสีห์นะครับ ช่วยเพิ่มน้ำนม คุณแม่หลังคลอด ขับน้ำคาวปลา กระชับหน้าอก กระชับสัดส่วน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเอาสมุนไพรแล้วมากินกัน ก็ควรศึกษาขนาดการกิน วิธีการใช้ให้ถูกต้องครับ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ